คลิปนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการลงทะเบียนและการเปิด Account ของโปรแกรม Canva นะคะ โปรแกรม Canva เป็นโปรแกรมออกแบบกราฟิกออนไลน์แบบง่ายๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องโหลดเข้าเครื่อง แล้วก็สามารถใช้ได้ฟรี แล้วก็มีฟังก์ชันการใช้งานเยอะมาก แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ และถ้าอยากจะรู้ว่าที่มาของ Canva เป็นยังไง เหมาะกับใคร แล้วก็มีประโยชน์อะไรบ้างเนี่ย สามารถย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้ในลิงก์ข้างล่างค่ะ แล้วถ้าต้องการจะศึกษา Canva เพิ่มเติมแบบฉบับเต็มๆมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถไปโหลดได้ใน Skill Lens ซึ่งจะทิ้งไว้ในลิงก์ข้างล่างเช่นเดียวกันค่ะ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ
ค่ะ เราจะมาเริ่มวิธีการลงทะเบียนเข้าสู่โปรแกรม Canva นะคะ จากหน้า Search Google นะคะ เราจะพิมพ์คำว่า Canva นะคะ เพื่อหาเว็บไซต์ Canva แล้วเราคลิกเข้าไปในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท canva ดอท คอม จากนั้นนะคะเราก็จะเข้าสู่หน้าของ Design Canva นะคะ ซึ่งเป็นหน้าเป็น Home Page ของโปรแกรม canva ดอท คอม นะคะ ทีนี้ทางขวามือบนเนี่ยก็จะมี Login แล้วก็ Sign Up Login ในกรณีที่มี Account แล้วนะคะ เราก็คลิกเข้าไปใน Login แต่ว่าถ้าเราเป็นบัญชีใหม่เลยนะคะ เราก็เข้าไปสู่ Sign Up จะให้เลือก Sign Up ด้วยวิธี Sign Up ด้วย Google Sign Up ด้วย Facebook หรือว่า Sign Up ด้วยอีเมล ทีนี้เราจะ Sign Up ด้วยอีเมลนะคะ เราใส่ชื่อ แล้วก็ใส่อีเมล address นะคะ จากนั้นเราก็ตั้ง password ขึ้นมาขึ้นมาใหม่นะคะ gmail dot com เมื่อใส่ password แล้วก็ get start นะคะ ทีนี้เขาให้ไปเช็คใน Gmail ที่เรา register ไว้นะคะว่ารหัสอะไรแล้วก็ให้มากรอกใส่ จากนั้นใส่รหัสนะคะ คลิก done ก็จะเกิดเข้าสู่โปรแกรม Canva นะคะ ทีนี้ทางโปรแกรมจะถามว่าเราจะใช้โปรแกรมสำหรับอะไรสำหรับ small business หรือว่าสำหรับ company สำหรับ teacher student non-profit organize หรือว่าเป็น personal นะคะ ซึ่งตอนนี้เราจะเลือกว่าเป็น personal จากนั้นทางโปรแกรมจะถามว่าจะใช้ try Canva Pro for free ไหม เพราะว่า Canva Pro for free เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่ให้เลือกเป็นพิเศษอย่างเช่นรูปที่จะต้องเสียเงินที่เป็นพรีเมียมเนี่ยก็จะใช้ได้ แล้วก็ฟังก์ชันอย่างเช่นตัว remove background พื้นหลังก็จะใช้ได้นะคะ เราจะสามารถเราไม่เลือกก็ได้ เราก็กดไปที่ maybe later นะคะ หรือว่าเราจะลองใช้ภายใน สามสิบ วัน เราก็บอกว่า try it free for thirty days ถ้าเราจะลองใช้ฟรี สามสิบ วันนะคะ เขาก็จะมีค่าเลือกค่าธรรมเนียมในการจ่ายเป็นรายปีหรือว่ารายเดือน ถ้ารายปีเนี่ย หนึ่ ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญต่อปี หรือว่า เก้าจุดเก้าเก้า เหรียญต่อเดือนนะคะ หรือว่าถ้าเป็นรายเดือนเนี่ยก็จะเป็น สิบสองจุดเก้าเก้า เหรียญต่อเดือน ซึ่งมันตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ สี่ร้อย บาทนะคะ โดยที่ถ้าเราคลิกไปสมมติว่าเราคลิกว่าเราเลือกที่จ่ายเป็นรายเดือน ที่ สิบสอง เหรียญหรือว่าเดือนละ สี่ร้อย บาทนะคะ แล้วเมื่อคลิกต่อไปเนี่ยก็จะให้เราใส่ payment card หรือว่า PayPal โดยที่เขาจะยังไม่ตัดเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ แต่เมื่อจวนจะครบ สามสิบ วันเนี่ยทาง Canva เขาจะส่งอีเมลมาเตือนว่าเราจะใช้ Canva Pro ไหม ถ้าเราใช้เนี่ยเขาก็จะตัดไปโดยอัตโนมัติ ทีนี้เราจะไม่ใช้นะคะ เราบอกว่า maybe later ทีนี้ก็จะเข้าสู่หน้าให้เริ่มการดีไซน์นะคะ สมมติว่าเราบอกว่า เราอยากจะดีไซน์ตัว Facebook cover นะคะ ก็จะเข้ามาสู่ตัวหน้าต่างการทำงานในการออกแบบนะคะ